ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนายเอ 22ล้อพาเพลินนะวันนี้ผมมาใส่หิน 2 อย่างนะครับ หินนิ้วครึ่งหิน3 4ครึ่งนะครับ ตัวแม่ผมใส่เป็นหินนิ้วนะครับหิน1นิ้วนะครับ ตัวลูกผมใส่เป็นหิน3 4นะเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับว่าใส่ยังไงนะผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะ แต่ว่ามีน้องๆถามกันเข้ามาใน inbox นะครับ ก็ไม่ยากนะครับนี่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายตอนรถเปล่านะผมลืมไปขึ้นรถเปล่านะก็ชั่งแยกแม่แยกลูกเลยนะครับ ชั่งแยกแม่ชั่งแม่ก่อนเราแจ้งระบุหินไปว่าเราจะเอาหินอะไร อย่างตัวแม่ผมใส่หินนิ้วใช่ไหมผมก็แจ้งเสมียนไปว่าแม่ใส่หินนิ้ว ตัวลูกใส่หิน3 4ผมก็ขึ้นชั่งแค่แม่ก่อนนะฮะ ขึ้นชั่งพาดตัวแม่ก่อนพอแม่เขากดกระดิ่งเสร็จปุ๊บเราก็เดินหน้าไปชั่งตัวลูกนะ เอาแม่พ้นออกจากตัวตาชั่งไปให้เหลือแต่ตัวลูกอยู่บนตาชั่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ ชั่งที่เสร็จแล้วนะรถเปล่านะครับแต่เดี๋ยวเราไปใส่หินกันไป สำหรับท่านที่ไม่รู้นะครับท่านที่ อยากรู้ในด้านนี้นะว่าใส่2อย่างได้ไหมนะผมมีคนถามเข้ามานะครับว่าเราสามารถใส่ของ2อย่างได้ไหมได้นะครับ สำหรับท่านที่ขับรถ ใหญ่แล้วก็จะรู้ดีนะฮะ ใส่ได้ใส่ได้ เดี๋ยวเราไปดูกองหินนิ้วหินนิ้วอยู่ตรงไหนนะ หินนิ้วอยู่บนนู้นหรือเปล่า แม่มันจะเป็นหินนิ้วนะครับ ลูกมันเป็น3 4เดี๋ยวลองหาชั้นหินกันนะครับ ที่แน่ๆหินนิ้วอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับตอนเนี้ยเดี๋ยวผมตามพี่แหลมไปเดิน เดี๋ยวให้พี่แหลมพาไปพี่แหลมบอกว่าอยู่ที่สต็อกนะฮะ ตรงนี้มันเป็น3 4ไง <coughs> 38อยู่ตรงโน้น เม็ดเล็กๆนี่หิน3 4ตามพี่แหลมไปครับ มอโน่นนั่นแน่นะครับ ลงมาข้างล่างเหรอพี่แหลม ลงไปตรงนี้เหรอ อ๋อเข้าใจละนี่ไงหิน1นิ้วก็มาสต็อกไว้ตรงนี้นะฮะ อ่ะโอเคเจอละหิน1นิ้ว <laughs> ตั้งลำก่อน ผมว่าเดี๋ยวเกิดอาการหมุนฟรีแน่ๆเลย ไม่หมุนฟรีไป ตัวแม่นะครับเราจะใส่หิน1นิ้วนะครับเดี๋ยวตัวลูกเราจะใส่เป็นหิน34นะครับ หินชนิดอื่นได้เหมือนกันหมดเลยนะครับใช้วิธีเดียวกันเลยชั่งเหมือนกันนะครับ ชั่งตัวแม่ก่อนนะครับตัวรถเปล่านะ เอาแม่ขึ้นผ้าตาชั่งก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอาลูกขึ้นด้วยนะครับถ้าเป็นตาชั่งยาวนะ พอ สัญญาณกระดิ่งดังปุ๊บก็เคลื่อนรถออกตาชั่งไป แล้วก็ เอาตัวลูก ยืนอยู่บนตาชั่งนะครับเอาตัวลูกอยู่บนตาชั่งตัวแม่ออกตาชั่งไปนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิป รถเปล่านะครับเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับท่านที่ยังสงสัยนะครับ ท่านที่มีข้อสงสัยนะท่านที่แบบอาจจะไม่ได้อยู่ในวงการรถนะครับแต่ชื่นชอบในด้านนี้นะครับแต่สำหรับท่านที่ ขับรถบรรทุกแล้วจะรู้ดีนะครับว่าต้องใส่ยังไงนะฮะ ต้องชั่งยังไง เดี๋ยวรอใส่ของให้เต็มก่อนนะครับ เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่3 4กันต่อนะครับ วนมาใส่34นะครับ เดี๋ยวพี่แหลมจะตักให้รถกระบะเล็กก่อน โอเคนะ เรียบร้อยรอแป๊บ เต็มแล้วไป เดี๋ยวลงไปชั่งกันฮะ เดี๋ยวรอขึ้นตาชั่งก่อนนะฮะ โอ้มีรถชั่งหินอยู่นะครับ เดี๋ยวรอตรงนี้ก่อน25 ตัน 220เดี๋ยวใกล้ละใกล้ละ เอา25 ตันเป๊ะนะฮะ โอเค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  ตอนนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอแมคโครเกียร์กันนะครับ รอแมคโครเกียร์กันที่จริงมันได้ละ25 ตัน แต่รอแมคโครเกียร์หินเขาปรับแต่งหินก่อนนะครับ ตอนนี้ช่างแม่สำเร็จแล้วนะครับหินเสมียนกดกระดิ่งแล้วได้ยินกันใช่ไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวรอกันนะครับ โอเค แล้วก็ขยับไปขึ้นชั่งทั้งหมดเลยนะครับ อย่าเพิ่งลงไปนะครับเหมือนรถเปล่าอย่าเพิ่งลงไปไม่เหมือนกันนะครับ นี่50 500นะครับ ขึ้นชั่งเลย เห็นไหมเราขึ้นชั่ง เราชั่งรวมก่อนชั่งขึ้นชั่งรวมก่อนนะครับให้มันได้น้ำหนัก50 500ตามที่เราต้องการนะครับ พอมันได้ปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยขยับรถลงไป นี่คือชั่งรวมก่อนนะครับเมื่อกี้เราชั่งตัวแม่ เสมียนเขาล็อกคอมไว้แล้วเราปริ้นคอมออกมาแล้วปริ้น ไอ้บิลนะ ปริ้นของตัวแม่แล้วนะครับแต่ตอนเนี้ยเราขึ้นชั่งรวมเพื่อที่จะเอาน้ำหนักก่อน เพื่อที่จะเอาน้ำหนักรวมแล้วเดี๋ยวค่อยแยกลูกอีกทีหนึ่ง นี่นะครับขึ้นชั่งให้ได้น้ำหนักรวมก่อน น้ำหนักรวมก็คือ50 ตัน 500ผมใส่เป๊ะไปเลยนะครับ ไม่เกิน50 ตัน 500นะครับน้ำหนักรวม รอแป๊บ ใส่แล้วใส่แล้ว50 ตัน 430อีกนิดเดียว ตอนนี้เราชั่งเพื่อเอาน้ำหนักรวมนะฮะ โอเค โอเค ชั่งเพื่อเอาน้ำหนักรวมนะครับ เดี๋ยวรอแมคโครเกียร์แป๊บนึง รอแมคโครเกียร์นะครับ ต้องเกลี่ยหินก่อน ตอนเนี้ยเราได้น้ำหนักรวมละเป๊ะละ โอเคแล้วเราก็ ขยับลงรถลงไปเอารถออกตาชั่งไปนะครับ เอารถตัวแม่ออกตาชั่งไปนะครับ เหลือไว้แต่ตัวลูกนะครับ แบบนี้นะครับ ง่ายๆไหมง่ายป่ะ เหลือไว้ง่ายไหมคลายข้อสงสัยหรือยังครับ FC เห็นถามกันเข้ามานะว่าใส่หิน2อย่างได้ไหมใส่ของ2อย่างได้ไหมได้นะครับ แน่นป่ะแล้วก็ชั่งแต่ตัวลูกนะครับนี่ เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้บิล2ชุดนะครับ <coughs> ลืมเอาชนิดหิน เป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ด ชนิดหิน ครับ แล้วก็เราก็จะได้บิล2ใบนะครับ2ชุด ชุดหนึ่งเป็นของตัวแม่นะครับอีกชุดหนึ่งเป็นของตัวลูกนะฮะ แล้วก็มาม่าด้วยนะครับเราได้มาม่าด้วย ดูมาม่าผมเพียบเลยเห็นปะได้จากโรงโม่นะครับ โอ้โห ไป ออกไปจากที่นี่กัน ก็นะครับเป็นไงบ้าง คลายข้อสงสัยกันไหม นะครับ สำหรับ FC ท่านที่ยังไม่รู้นะฮะท่านที่ยังศึกษา ในเรื่องพวกนี้อยู่นะครับ ใส่ได้นะครับ เราจะเอาแม่หรือลูกใส่อะไรก่อนก็ได้นะครับใส่อะไรก็ได้3 4 3 8ทีอะไรก็ได้เราแยกได้เลยนะครับแม่ลูก วิธีขึ้นตาชั่งก็อย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ นี่ เราจะได้บิลมา2ชุดเห็นไหม นี่รถผมจะรกหน่อยช่วงนี้ไม่ นี่เป็นของตัวแม่นะครับ นี่ น้ำหนัก ตัวแม่ผมใส่25ตัวลูกมันจะเหลือ25 400เพราะว่าแม่มันดึงกันนะเมื่อกี้ นี่ เราได้บิล2ชุดนะฮะ <laughs> เรียบร้อยเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับท่านที่สงสัยก็คงจะ คลายข้อสงสัยแล้วนะครับก็รถอันดับแรกเลยรถเปล่าเรามาถึงเนี่ย เราขึ้นพาดตัวแม่ก่อนนะครับ เราขึ้นพาดตัวแม่บนตาชั่งก่อนยังไม่ต้องเอาลูกขึ้นด้วยนะครับ พอเราแจ้งชนิดหินไปแล้วเนี่ย เสมียนกดกระดิ่งเสร็จปุ๊บเราก็เอารถลงไปแล้วก็ชั่งแต่ตัวลูกก่อน ชั่งแต่ตัวลูกอีกทีหนึ่งนะครับ พอเสมียนกดกระดิ่งแล้วก็ออกไปใส่ของเมื่อกี้ผมมาใส่หินนิ้วก่อนใช่ป่ะ ใส่หินนิ้วเสร็จปุ๊บผมก็วนไปใส่หิน3 4ที่ตัวลูกนะครับ ตอนมาชั่งรถหนักเนี่ยเราขึ้นตัวแม่ไปก่อนเลย แล้วเราได้น้ำหนักที่ต้องการแล้วเนี่ยน้ำหนักที่เราต้องการเป๊ะแล้วเนี่ย เราก็แจ้งเสมียนให้ล็อกน้ำหนักไว้นะครับ เสมียนจะล็อกน้ำหนักไว้แล้วปริ้นบิลออกมาเลยนะครับเป็นตัวแม่ จากนั้นเราก็เอารถขึ้นชั่งทั้งหมดเลยทั้งแม่ทั้งลูกเพื่อที่จะเทียบเอาน้ำหนักรวมนะครับ ขึ้นชั่งทั้งหมดเลยเพื่อเทียบเอาน้ำหนักรวมพอน้ำหนักรวมได้เสร็จปุ๊บเหมือนเมื่อกี้ผม50 500เสร็จปุ๊บใช่ไหม50 500เป๊ะแล้วปุ๊บเราก็เอารถลงไปเอาลงไปแค่ตัวแม่นะฮะแล้วเหลือตัวลูกอยู่บนตาชั่ง แล้วเราก็ไปเอาบิลของตัวลูกจ่ายเงินจบนะครับ ง่ายๆไม่มีอะไรเลยนะครับสำหรับท่านที่สงสัยนะครับ แต่ท่านที่อยู่ในวงการรถดั้มแล้วจะ <laughs> รู้กันแบบ แต่ท่านที่ยังกำลังศึกษาอยู่เนี่ย อันนี้คือ ผมทำให้ดูครับว่ามันมีขั้นตอนยังไง เห็นน้องๆเขาถามกันมานะครับ ว่าพี่ใส่หิน2อย่าง ได้ไหมนะครับ ใน1คันเนี่ยใส่ของ2ชนิดได้ไหมได้นะครับ เราจะไปใส่ทรายมาก่อนก็ได้ อันนั้นยิ่งง่ายเลยไปใส่ทรายมา พอเราจะเมาหิน เราใส่ทรายตัวแม่ใช่ป่ะตัวลูกเราจะเมาหินเนี่ย เราก็ชั่งแต่ตัวลูกนะครับ ตอนออกก็ชั่งแต่ตัวลูกอย่างเดียว ไม่ต้องชั่งแม่แล้วนะฮะ เราขึ้นแต่ชั่งไปให้ชั่งแค่ตัวลูกพอ นะครับ ถ้าสมมุติว่ากรณีที่เราไปใส่ทรายมานะ ชั่งแค่ตัวลูกนะ ไปใส่ของมาเสร็จปุ๊บก็มาชั่งแค่ตัวลูก อันนี้ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่นะครับ แต่ถ้าเป็นหิน2ชนิดเนี่ย ก็คือ ชั่งแม่ลูกเหมือนที่ผมเนี่ยแยกแม่ลูกอย่างนี้แหละนะครับ ไม่ยากเลยนะ เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยไม่ได้ทำคลิปตอนรถเปล่านะ เพราะผมกำลังชาร์จแบตกล้องด้วยนะครับ ลืมไปด้วย <laughs> พอดีนึกได้ว่าเฮ้ยมี FC ถามเข้ามานี่หว่า มีน้องๆทักเข้ามานี่หว่าว่าพี่ใส่หิน2ชนิดได้ไหมใน1คันไง ก็วันนี้น่าจะคลายข้อสงสัยแล้วนะฮะ <laughs> สำหรับท่านที่มีวิธีอื่นหรือยังไงก็แนะนำได้นะครับ มาคอมเมนต์แนะนำเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับ เพื่อนๆที่กำลังศึกษาในด้านนี้นะครับกำลังแบบ บางท่านเขาอาจจะไม่ได้ขับไม่ได้ทำอาชีพอย่างเราแต่เขาชอบ ในการขับรถชอบในแบบวิถีรถดั้มรถอะไรเนี่ยเขาก็อยากรู้นะครับแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ